เพราะฉันยังไม่ซื้อคัชชูสักที
ก็แบบนี้
ตังค์ ครับนักศึกษาทั้งหมดยืนตรงทำความเคารพท่านประธานในพิธีครับ ครับนักศึกษาทั้งหมดนั่งลงครับขอเรียนเชิญท่านผอที่บน เวทีครับ ครับเรียนท่านประธานในพิธีท่านประเสริฐสุภัครพงศ์กุล ท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ในโอกาสนี้จะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดการศึกษาอบรมหลักสูตรข้าราชการท้องถิ่นระดับชำนาญการพิเศษรุ่นที่ สิบเก้า ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านทิติมาปุยออสผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการเพื่อการพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีและกล่าวสรุปการอบรมนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประเสริฐ สุภัครพงศ์กุล ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ตามที่สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ได้ร่วมมือทางวิชาการกับคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษาในเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ในการจัดทำหลักสูตรข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ระดับชำนาญการพิเศษรุ่นที่ สิบเก้า โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด มีระยะเวลาในการศึกษาอบรม สาม สัปดาห์ ในรูปแบบผสมผสานทั้งในรูปแบบการจัดฝึกอบรมในระบบออนไลน์ Zoom นะคะ และการศึกษาอบรมในชั้นเรียน ณ สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีผู้เข้ารับการศึกษาอบรมทั้งสิ้น แปดสิบ คน ในนามของผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้ ขอสรุปรายงานว่าได้มีการจัดกระบวนการศึกษาเรียนรู้ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรครบถ้วนแล้ว ประกอบด้วยการศึกษาอบรมในภาคทฤษฎี การศึกษาดูงานนอกสถานที่ การจัดทำรายงานส่วนบุคคล ในการพัฒนากระบวนการทำงาน โดยมีผู้ผ่านเกณฑ์การประเมินผลทางวิชาการ และสำเร็จการศึกษาอบรมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านประเสริฐสุภัครพงศ์กุล ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ให้เกียรติมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน พร้อมกับมอบโอวาทและปิดการศึกษาอบรมในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ โดยมีรายนามผู้สำเร็จการศึกษาดังต่อไปนี้ ลำดับแรก นางสาวกรชสาสอนหัว นางสาวกันนภัส ปณพรก่อกุล นายการุณจิตไพศาล นายขวัญชัยสุวรรณแย้ม นางจรีพรลอดจิต นางสาวจารุวรรณพลพัฒนา นางสาวจริยาสุภนิตินันท์ นางสาวจิรวรรณพลอยแหวน นางสาวจุฬารัตน์แสงรุ่งเรือง นางสาวชยภัทร อรรถสิริธนธาดา นายชัยณรงค์ พุ่มฉายา นาย Chaiwat Poothong นายชิโนรส วงศ์แก้วมณี นางฐานิตา จิรศิริโชค นายณรงค์ ประคำศรี นางดวงกมล วิเชียรเลิศ นายตระกูล ปัทมวัฒนาการ นางไทรงาม บัตรทิม นางธนพร เอี่ยมสะอาด นางธนพร รัศมี นายธนธร แสงทอง นางสาวธัญชนก วรรณโคตร นายธนวิทย์ จาดเมือง นางธิดารัตน์ ไชยสิทธิ์ นางนงรัก โมตา นางนภาพร พรหมสอน นางนัดดาหวานแหลม นางสาวนันทพัฒน์แก้วมณีชัย นายนิคมพุทธา นางสาวนิตยาโป๊ะหมัน นางนิสารัตน์สวนสัน นางสาวดุจรินทร์อิ่มมณี ว่าที่ร้อยตรีปัญญาสิทธิกุล นางปทุมมาบุญประดิษฐ์ นางผกามาศแสงจันทร์ นางสาวพรทิพย์ทองทิพย์ นางพรนภากันกรำ นางสาวพัชรินทร์เหมือนแสง นางสาวพิชานันท์ปีกา นายพิศักดิ์นาแพร่ นายภาสิทธิ์เปลืองทุกข์ นางรัชนีอินทรขำ นายรัฐิชัยปานสรวย นางสาวรัตนาเส้งสุน นางรัตนาพรวัฒนา นางรุ่งทิพย์ทองเนียม นางสาววรณิชา จันทาธร นางวราภรณ์มีเอี่ยม นางวัชริตา นึกไฉน นางวิภารัตน์คงเกื้อ นางวิภาดาสืบนิพนธ์ นางวิภาพร ภูทีมศรี นางสาววิมล แจ่มอัมพร นายวิศรุต เทพสุรินทร์ นายวีรยุทธ จาดทอง นางสาวศิลาภรณ์ จันอ่ำ นางสาวศิริลักษณ์ มากมณี นางสุภารัตน์ ยศปัญญา นายเสกสรร อิ่มมูล นายสมพงษ์ ก้านแก้ว นางสันทนา บานเพชร นางสุจริต บัวผัน นางสุจิตรา ทองสีเหลือง นายสุเทพ สิงโต นางสาวสุธิดา สงกา นางสาวสุนิสาพรหมหาร ร้อยโทสุพัฒน์ ดารุเนตร นางสาวสุภัตตามั่งมูล นางสุภาพรโพธิ์ทอง นางหทัยพัฒน์แก้วประสิทธิ์ นางสาวอาทิตยาจังพานิช นายอภิรมย์ล่ำสัน นางอรพรเอี่ยมสะอาด นางสาวอรอุมาโภคสมบัติ นางสาวอัญชอรขำประเสริฐ นางสาวอัมพรทองคำเอี่ยม นางอัมพรเครือเอม นางสาวอาภาพรปัทพงศ์ นางอุบลนุชวรจักร และสุดท้ายครับ นางสาวอุไรวรรณเวนระวรครับ ครับ และในโอกาสต่อไปครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันมอบรางวัลเรียนดีเด่นนะครับ ให้แก่นางสาวนิตยาโบ๊ะหมันนะครับ นักวิชาการตรวจสอบภายในครับ ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ รางวัลเรียนดีสองรางวัลครับ รางวัลแรกได้แก่นายชิโนรสวงแก้วมณี นักวิชาการสาธารณสุขครับ ครับและนางสาวอุบลนุชวรจักรครับนักวิชาการสาธารณสุขครับ ครับรางวัลต่อไปครับรางวัลจิตอาสาดีเด่นประจำรุ่นครับได้แก่นางสาวจิราวรรณพลอยแหวนครับนิติกรชำนาญการครับ และอีกรางวัลครับนางจิราพรลอดจิตครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการครับ ครับสองรางวัลสุดท้ายครับรางวัลมนุษยสัมพันธ์ดีเด่นฝ่ายหญิงครับได้แก่นางสาวอุไรวรรณเวละวรครับนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการครับ ครับและรางวัลสุดท้ายครับรางวัลมนุษยสัมพันธ์ดีเด่นฝ่ายชายครับได้แก่นายนิคมพุทธานักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับ ครับและในโอกาสต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานรุ่นครับนางจิราพรลอดจิตพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนำกล่าวคำปฏิญาณตนจบการศึกษาอบรมต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีครับขอกราบเรียนเชิญ
นักศึกษากล่าวคำปฏิญาณต่อพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินีตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน ของท้องถิ่น และประเทศชาติ ข้อสาม ข้าพเจ้าจะยึดมั่น ตามหลักธรรมาภิบาล และศีลธรรมอันดี
ครับนักศึกษาทั้งหมดคำนับครับ นักศึกษาทั้งหมดนั่งลงครับ ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประเสริฐสุภัครพงศ์กุลผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มงาน วิชาการเพื่อการพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโครงการรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากคณะ นิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ความจริงวันนี้ จะเชิญท่านทิบดีมา มอบให้มอบประกาศให้พวกท่าน แต่เผอิญว่าท่านติดภารกิจนะครับท่านก็ได้มอบหมายผมนะครับ ให้มาเป็น ผู้มอบ แทนนะครับ คงอยากจะกลับบ้านกันแล้ว ก็คงจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ก็ หลักสูตรนี้มันสัปสัปดาห์แรกรู้สึกจะเป็นการออนไลน์ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเรียนสองอาทิตย์น่าจะมาเรียนวันที่เก้ามั้งใช่ไหมเป็นวันที่ผมมารับตำแหน่งพอดี ก็น่าเสียดายเหมือนกันผมสัปดาห์แรกผม ไม่ว่างเลยที่จะมาพบปะกับพวกท่านทำให้รุ่นรุ่นนี้ผม รู้จักน้อยไปหน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งมาสัปดาห์ที่สองก็พอดีติดงานกาชาดเยอะนะครับผมก็โดนมอบหมายนะครับก็ หวังว่าในโอกาสต่อๆไปนะครับ พวกท่านคงจะได้กลับมาอบรมอีกเมื่อได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่สูงสูงกัน ขึ้นไปนะครับ เอ่ออยากจะฝากนิดนึงคือในในรุ่นนี้ผมเห็น มีมาจากหลายภาคนะครับ เกือบ ครอบคลุมเกือบทั่วประเทศแล้วก็มีตำแหน่ง ทั้งนิติกรทั้งนักวิชาการตรวจสอบภายในทั้งพยาบาลถ่ายโอนมาบ้าง สิ่งสำคัญก็คือความสามัคคีภายในรุ่นผมคิดว่าพวกท่านคงรู้จักกันไม่มากก็น้อยนะในสามสัปดาห์นะครับ ความสามัคคีกลมเกลียว มันก็เป็นสิ่งสำคัญภายในรุ่น ผมเห็นที่อบอบรมกันมาเนี่ย ผมก็มีไลน์เขาอยู่นะครับ ผมเคยเป็นผอ.กลุ่มฝึก เขาก็มีการรวมรวมรุ่นกันนะครับ พบปะกินข้าวกันบ้าง อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็สามารถแบ่งปันในเรื่อง หน้าที่การทำงานนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ แบ่งปันกันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ มีความรักความสา สามัคคีกลมเกลียว ภายในรุ่นท่านเอง นะครับ ในในท้ายสุดก็ถือโอกาสขอสวัสดีปีใหม่พวกท่านนะครับ ขอให้ทุกทุกท่านนะครับ จงประสบ แต่ความสุขนะครับ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดย สวัสดิภาพ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับผมขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการสถาบันครับในนามของผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประเสริฐสุรคภักดิ์พงกุลนะครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาให้โอวาทและก็กล่าวเปิดปิดการฝึกอบรมในวันนี้นะครับในลำดับถัดไปครับก็จะเป็นการประดับเข็มวิทยาฐานะให้กับตัวแทนรุ่นครับก็ขอเรียนเชิญท่าน จิจรีพรล่อจิตครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.ทิติมานะครับได้ให้เกียรติประดับนะครับแล้วก็ยืนถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้ารับการอบรมครับ ท่านผอ.สถาบันครับได้มอบหมายให้ท่านผอ.ทิติมาเป็นผู้ติดนะครับ ครับขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงครับ ขออนุญาตถ่ายภาพอีกรอบนึงครับ ครับขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันครับท่านผอสถาบันท่านทิติมาและก็ท่านประธานรุ่นครับสามท่าน ครับในลำดับถัดไปครับก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันครับขอเรียนเชิญท่านทิติมาและก็ท่านผอสถาบันนั่งประจำที่รอสักครู่หนึ่งนะครับรอการจัดทีม อ่าแถวแรกครับแถวแรกรบกวนลุกนะครับรบกวนลุกนะฮะผู้ชายผู้ชายที่ติดแล้วนะครับขอเรียนเชิญช่วยยกเก้าอี้นะครับ ยกเก้าอี้ให้หน่อย อ่าเว้นช่องให้ยืนเอ่อแถวแถวที่นั่งเอ่อรบกวนจัดเป็น curve curve ให้หน่อยนะฮะเป็น curve โค้งนะฮะ โอเค นะครับกลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มสี่เตรียมตัว กลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มสี่เตรียมตัวนะครับอ่า